สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ท่าเอวต่อไปนะคะ ก็คือท่า russian twist นะคะ โอเค ท่านี้ท่าโดยปกติแล้วนะคะ ที่เราเห็นกันจะต้องทำแบบนี้เนาะ ก็คือต้องยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดลำตัวไปมาด้านข้างแบบนี้ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราหน้าท้องเราไม่แข็งแรง มันจะทำให้เราเกร็งหลังช่วยทำให้ปวดหลังลากมากกว่าที่จะโดนส่วนเอวเนาะ ดังนั้นวิธีการนะคะ ให้ตั้งเข่าอยู่อย่างนี้เฉยๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ขาติดพื้นเนาะ แล้วก็เหยียดตัวตรงแบบนี้นะคะ ดันไปตัวไปข้างหลังนิดนึงนะคะ แต่ว่าหลังยังตัวไม่ห่อหลังอย่างนี้นะคะ ก็คือดันหลังให้ตรงอกผายเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้านข้าง แบบนี้ แทนนะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ คือให้ลำตัวช่วงนี้อยู่นิ่งๆ แล้วเราบิดอย่างนี้นะคะ ให้หน้ามองตรงเข้าไว้นะคะ แล้วก็บิดเฉพาะช่วงเอวแบบนี้ แบบนี้นะคะ บิดมาข้างนี้หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แบบนี้นะคะ มันก็จะโดนบริเวณช่วงเอวเนาะ แล้วก็จะทำให้โฟกัสได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือ เลเวล1ให้ทำ10 ครั้ง 5 รอบ เลเวล2ให้ทำ20 ครั้ง 5 รอบ ไปด้านซ้ายนับ1 ไปด้านขวานับ2นี้นะคะ โอเค มาเรามาเริ่มกันนะคะ โค้ชจะทำเป็นตัวอย่างเลเวล1ให้ดูเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่1 พยายาม หลังให้ตรงเข้าไว้นะคะ ดันไปข้างหลังนิดนึง แต่ว่าให้พยายามให้หลังตรงเนาะ ไม่ค่อมหลังอย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่2เซตที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค เซตที่3เซตที่4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 4 เซตสุดท้ายนะคะ ฮึบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ครบแล้วนะ